รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยวันนี้จะพูดถึงสินค้าเกษตรตัวหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญและจำเป็น นั่นก็คืออ้อยนะคะ อ้อยซึ่งเป็นสินค้าทางการเกษตร ในขณะที่น้ำตาลทรายในปัจจุบันราคาถีบตัวสูงขึ้น แต่ว่ารายได้ของชาวไร่อ้อยนั้นก็ยังคงเดิมนะคะ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะสูงขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ฟัง แต่ในปัจจุบันนะคะ ยิ่งในวันนี้เนี่ยทางครม.ก็เห็นชอบให้เพิ่ม น้ำตาลทรายนั้นเป็นสินค้าควบคุมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายการ และก็มอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ได้รับผลกระทบนั้นให้ได้รับค่าตอบแทนอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับต้นทุนการผลิตอ้อยในแต่ละเวลานะคะให้เหมาะสมโดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าในอดีตเนี่ยในยุคสงครามเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนจะต้องกักตุนนะคะ ก็คือข้าวน้ำตาลและก็เกลือค่ะ แต่ปัจจุบันอาจจะต้องมีมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่าคนในยุคอดีตเนี่ยเขามักจะมีความอดทนต่อสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งที่ ค่อนข้างทุรกันดาร แต่ปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนยุคนี้เนี่ยคงจะยากที่จะอดทนได้นะคะ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงเนี่ยจะต้องมีสิ่งสำคัญหลายๆสิ่งด้วยกัน โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของสินค้าเกษตรตัวนี้นะคะ คืออ้อยเนี่ยนอกจากจะเป็นสินค้าหลักของประเทศแล้วเนี่ยนะคะ ก็เป็นสินค้าจำเป็นในยุคนี้ โดยถือว่าเป็นสินค้าควบคุมค่ะ